สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ช่องแฮปเตอร์สุดป่วนนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาถ่ายแอนิเมชันพี่ส้มเบียวมาครับ ภาค3นะครับมาไปดูกันเลย ใกล้ถึงใกล้ ใกล้ถึงแล้วพี่ อ๋อไหนอ่ะ นี่ไง ยี ยีโอ้ไปตรงนู้นรอแป๊บนึงครับ นี่แน่เฮ้ยเอามันนี่นี่ นี่นี่แน่ นี่แน่เอามันนี่นะเอามันนี่โอ้ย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  ฉันบอย ของฉัน เออ เอ้ยอะไรเนี่ย ได้แล้วครับท่าน ขอบใจมาก ฮ่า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  เย้ เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย เฮ้อ แฮ่ ข้าคือพระเจ้าขอหน่อยไม่ได้หรอครับไม่ให้โว้ยก็บอกว่าไม่ให้เออ เออ เออ ฉันคือพระเจ้า ยังไงฉันก็คือพระเจ้านี่แน่พระเจ้าสักไหนละนี่ นี่แน่ นี่แน่ ฉันมาช่วยแล้วทุกคนขอบใจมากเพื่อน โอ้ขอบใจมากเฮ้ไปกันเลย เอาอาวุธไป คิดว่าแกเก่งมากหรือไง แล้วฉันก็ไม่เก่งหรอกนะแต่แกก็อย่ามายุ่งเรื่องของฉัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮ่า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 เดี๋ยวแกทำอะไรฉันได้หรอฮ่าฮ่าฮ่านี่เนี่ยนี่เนี่ยเอาไปกินนี่ โอ้ยไอ้บ้านี่ ฉันต้องถึงเวลาแล้วสินะไปดีกว่าเฮ้ยพวกเราเตรียมอาวุธกันเย้ เย้เฮ้ยไอ้ม่วงไอ้บ้านี่นี่นะนี่นะจะทำอะไร เอ๊ะ คิดว่าแกเก่งโอ้เฮือนี่นะ จ้าไฟนรก โอ้ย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 นี่นะนี่นะ จ้าพวกเราจ้าจ้าจีตีมันตีมันตีมัน ตีมัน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  ตีมันโอ้ยนี่เนี่ยแกจะไปไหน ช่วยฉันด้วย ไม่ช่วยหรอกเว้ย ไอ้ เฮือนี่มันอะไรเนี่ย เราไม่ต้องตามไป แต่ฉันจะตามไปอ่ะ นี่นะ แกคิดว่าแกจะหนีรอดเหรอ จื้อ ตอนนี้โลกกำลังถูกทำลายเอ้ย ไม่ไม่ อย่าเฮ้ยไอ้แดง ไอ้แดงฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ยเอ้ยอย่าอย่า เออ เออไม่ค่อยไหวจริงๆ เอ๊ะโอ้นี่ พวกเรากลับไปเออขอ อะไรนะ เย้ ยังไงฉันก็โดนดูแล้วเย้ เย้ ว้าวเฮือ เออเฮือ เฮือโอ้ย เฮือ เออโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเจ็บชะมัด เออ คือ
Thanks for watching, guys. So I want to invite you